ติ บ่ได้เรียกบ่หยอกเทิงเวที ก็แม่นบ่รู้จักซ้ำ
แต่ว่าเก่งเนี่ยพอขึ้นไปถึงเวทีเราสามารถเล่นได้อ่ะ
ว่าแต่มีผู้พาเล่น
เออแล้วก็ไอ้ยายไอ้ยังก่อยายบึงพาเต้นแกก็ไปได้เลยอ่ะ
ไปได้
ว่าแต่มี
แต่ว่าผู้บ่าวของยานผู้สาวจักหน่อย
ยันอ่ำ
ผู้บ่าวยานผู้สาวแม่นบ่มืออยู่สาวหน่อย
ยันอ่ำยัน
น้องยัง virgin อยู่เด็กน้อย
เขากิน
เนี่ย
อยู่
ไอ้พ่อเอสิเว้าอีหยังก่อกับลูกกับบ้านน่ะสิเว้าอีหยังก่อ
ก็นั่นพี่บ้านนี่ก็
อืม
เป็นหมอลำ เขาเอิ้นว่าเขาเป็นบ้านเฮาสิว่าโคตรเหงาเนาะ
อืม
โคตรเหงาบรรพบุรุษเป็นหมอลำมา ลำเก่งแล้วบ่พื้นบรรดานางเอกหมอลำก็มีพี่บ้านเนี่ยหมายเลขหนึ่ง
โอ้ขอบคุณค่ะ
ลำได้เล่นได้เสียง
อีหลี
อืม
ได้ทุกอย่าง
บ่บัดนี้สิให้น้องบัดสอนลำให้เต้าหยองติคือจังได
ก็สิจั่งซั้นแหล้วก็จะผู้เพิ่นนั่น
เตี้ย
ว่าจั่งว่าพอคำผุนเฮาเนาะ
สิลำจีบเต้าหยองบ่คือจังได
ก็คือก็ล
อ่า
องจีบน้องเบิ่งแล้วก็ลองให้น้องแล้วก็เอาหัดให้น้องจีบคืนตัวบัดนี้
อ่า เออเอาใส่ล้อมึงดูเอาใส่ล้อมึงดูเอาเออ
เสี่ยวก่อนได้ละพ่อ
เออ
ก่อนได้ก็ได้ว่าเหลียวเห็นผู้บ่าว มา
เออ
ไปพ้อผู้บ่าวอยู่ไส
เออ
เออ
เอา
มายามผู้บ่าวไสผู้บ่าว
เอาเต้าหยองกับแสดงน้ำเนี้ยเออคือยังอันแสดงกับผู้สาวนี่ได้อลูก
พร้อมไลฟ์ครับ
เออว่า
ความไหล บอส
เอา
ขั้นตอนแรกมันก็สิบ่ทันได้นั่นน่ะเนาะก็แบบเอาแบบเบสิกเบสิก
เออ เอา
เออเบสิกเบ
เนาะ
เอาลองมึงดูเอาลอง
สิกว่าเบ
เอาลอง
บ่ต้อง
มึงดูเอา
ดู
วายากบ่ต้องวายากเอา
เออเสียงได้
เอ
ง่ายๆ
อเอาสอนดูสอนดูเอา
บ่ มันต้องคีย์ผู้ชายคีย์ได้คีย์เดียวพอคีย์
เย่ เตเตเต ก็ขี้ผู้ชายกับขี้ ก็ลำเอาขี้เฮาลำเล่น
ว่าอีหลาก็ล้ำโลด
เออเอาขี้เฮาลำเล่น
ล้ำขึ้นเจ้าของมาเลยล้ำขึ้นเจ้าของมาเลย
บ่จะสอนน้องแหม่แบบสอนเป็นกลอนไปแหม่
เออ เออ
อ่า
ใจน้อง ว่าไปแล้วน้องก็สิว่าไปมึงทันลำทันได้เป็นแม่นบ่
บัว
เอาลองมาแบบ
อ่า
น้ำแบบ ระเบียบมาถึงแล้ว เออ
แล้ว
บ่ ระเบียบมาถึงแล้ว
อ่าแล้วอืม
ระเบียบมาถึงแล้ว ง่ายๆได้นี่
ว่าตามใหญ่
อ่าอ่า
เอาว่า
ระเบียบมาถึงแล้ว
เออได้แล้ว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 
คีย์หนึ่งอีกคีย์หนึ่ง
ขึ้นสูงอีกนิดนึง
เออจะสูงอีก
สูงสูงด้วยสูงสูงด้วย
ว่าขึ้น
ละ ระเบียบมาถึงแล้ว
นั่น
ระเบียบมาถึงแล้ว
เออนี่
แล้วแล้วยาวยาวไปนิด
เออเออ
แล้ว
นึง เออแล้ว
แล้ว
เออ
เอายาวกว่านี้จักหน่อย
แถวเฮาให้เจ้าจือ
แถวเฮาให้เจ้าจือ
แน่ยังนี้ขี้แหละ
นั่น หนีกี้
เอาเพิ่นก็บ่ได้คมคีย์บอร์ดให้เนาะอ่า
แถว ให้เจ้าจือ
เออ
เอาไหมครับ
เอาไหม
เอาไม่เอาอีหล่าเอาตั้งแต่เริ่มต้นดู
เอาบ่ได้ว่าเก่าโดดเอาซื่อๆ
อ่า
มันสิขี้ได้หรอบ่หันน้องก็เลยถือบ่
เอาไม่เป็นไร ระเบียบมาถึงแล้วล่ะ
มันขี้ได้หรอบ่หัน
ก็เมื่อกี้นี่แหละ
มันต้องมันขี้ผู้หญิงขี้ผู้ชายมันบ่คือกัน
เมื่อกี้น้องได้แล้ว ระเบียบมาถึงแล้วนั่นแหละอันนี้กี้นี่แหละ
ระเบียบมาถึงแล้วพี่เหรอขี้ผู้ชาย
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
ระเบียบมาถึงแล้วแถวเฮาให้เจ้าจือ
ระเบียบมาถึงแล้ว
เอาต่อไปเนี่ยคีอยู่พี่เอ
นี่นี่ขี้นี่
อโปรดิวเซอร์อยู่พี่โปรดิวเซอร์อยู่พี่
มันยังจับบ่ถือไว้
อ่า
เปิดแค่เปิดซ้อนอะไรก็ยังเข้าบ่ถึงอยู่
อ่า เอา
หึมใส่ก่อน
ระเบียบมาถึงแล้ว
สูงกว่านี้ลูกสูงกว่านี้สูงกว่านี้
ระเบียบมาถึงแล้ว
ระเบียบมาถึง
ถึงแล้ว
ระเบียบ
แล้
แล้ว
เออ
ว
เอาไหม
ระเบียบมาถึงแล้ว
แล้ว
แล้ว
แล้ว ระเบียบมาถึงแล้ว
ระเบียบมาถึงแล้ว
เอาต่อไป
แถว
อันไหนวะ
ให้เจ้าจือ
แถวเฮาให้เจ้าจือ
จือลงต่ำไหมลูก
จือลงต่ำ
จือ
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 อันไหนวะ
ระเบียบมาถึงแล้ว
แถว
ระเบียบมาถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เออแถวเฮาให้เจ้าจือ
แถว
แถวเฮาให้เจ้าจือ
เอ็นดี ง่ายง่ายปะ
ได้ละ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 
ได้แล้วเว้ย
อันนี้สดๆเนี่ยสดๆเนี่ย เอาถึงแล้วขออีกแค่นึงดู ขออีกแค่นึง
ระเบียบมาถึงแล้ว
แถว
แถว
แถวเฮาให้เจ้าจือ
เอ็นดี เก่งบ่พี่น้องโอ้ยบ่ยากค่ะบ่ยากบ่ยาก
อนาคตพระเอกข้างหน้ามีอยู่
อ๋อ
อนาคตโอ
เบสิกซ้ำนี่
มอง้เห็นแล้วมองเห็นแล้ว อีก60 ปีก็ได้เป็นลูก
แม่น ซ้ำนี่
พระเอกหนาว
แม่น
พระเอกหนาว
บ่พอเสียงน้องได้อยู่ค่ะ
เสียงได้อยู่แต่ว่า
ได้อยู่ว่าง่ายบ่ไอ้บัตรสอนง่ายบ่
ครับ
ระเบียบมาถึงแล้วแถวเฮาให้เจ้าจือ
ขึ้นลงขึ้นลง
ระเบียบมาถึงแล้ว
แถว
แถว
แถวเฮาให้เจ้าจือ
เฮา
นั่น
เออ
โค้งไปได้แล้วครับ
คณะเก่าเฮาเคยลือยังบ่ทันได้เรียนเสียงคณะเก่าเฮาเคยลือ
ขนาด
สิคณะเก่าเฮาเคยลือ
ขณะเก่าเฮาเคยลือ
เออ คณะเก่าเฮาเคยลือถือว่าเป็นพี่น้อง มันคนละทำนองกับพ่อเนาะ
เออว่าเป็นอย่างว่าเธอ
แต่ว่า
รู้จักว่า
ขณะ
น้องได้อยู่
เออว่าเธอให้รู้จักว่าทำนองหมอลำมันเป็นทำนองนี่
ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่
แม่นค่ะ
มันก็มีขึ้นมีลงคือกันนั่นล่ะเออ
มีโอกาส ค่อยสิให้น้องบาสสอนให้ก็ได้
อีพ่อ
เดี๋ยว
น้อง
เบลต้องไปเรียนกับน้องบาสดิ
อีพ่อแฮงเก่ง
ว่าได้เลย
เบลต้องไปเรียนกับน้องบาสดิ
อันนี้สอนเต้นหรือสอนลำ
อันนี้สอนเบลสิไปเรียนกับบาสให้สอนล่ำให้บาสจะสอนล่ำ
นะ
อ่า เดี๋ยวค่อยสิมาสอนน้อง
บ่น้องน้องได้
บอแต่เบลสิไปเรียนกับบาสเพื่อ
อ่า
สิเรียนล่ำ
อ๋อ
จังซี่
อันนี้ก็บ่เรียนน้ำไอ้คุณพ่อนี่
โอ้ยพอผ้าจางเนาะ
โอ้ย บ่จางเลยอีพ่อว่ามวน
เออ
ไว้เบาหยอกกันซื้อเดี๋ยว
เออ
ว่ามวน อันนี้เสียงบ่ทันได้เสียงบ่ทันได้เฮาบ่ต้องไปเล่นมันสิม่วนเองของมัน
อืม
เอาก่อนนั้นพ่อว่าจำได้บ่
เอออีพ่อพาว่า
พ่อพาว่า ยืนแล้วมั้ง
เอาดู
ตาเหลียวมองฟองฟง
นั่นดิ
เท้าอยากแล่นเลยลง ทะเลกว้างให้มันสวง
อืม
เออได้อยู่
แคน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 
แคนบอกแคนแคน
แคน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 
ตาเดียวมองฟองฟง
ฟองฟง
เท้าอยากแล่นเลยลงทะเลกว้างให้มันสวง
เออ
สวง
เอาเนี่ยเอาเดี๋ยว
แล้วส่วน
เน้นเน้น
แคนมาแล้วแคนมาแล้ว
มากเพิ่น ต่ำๆมันสิลงบ่เป็นเพิ่นสิบ่หัดลงต่ำเป็นอะนะเพิ่นสิลงกลางๆมันเลยบ่สุด
แม่ ค่ะ
ตาเหลียวมองฟองฟง
อืม
เท้าอยากแล่นเลยลง ทะเลกว้างให้มันสวงทะเลกว้างให้มันสวง
อื
ให้มันสวงเออตำลงเป็นได้อยู่ซ้ำนี่
ม โอ้ได้แล้วซ้ำนี่ครับได้แล้ว
หัดไปเทื่อนิดเทื่อน้อยเอา
เออซ้ำนี่ละซ้ำนี่ละลูก ถือว่าพยายามสูงสุดแล้ว
แต่
มันสิได้เอง
ก็คือว่าถ้าให้มีความพยายามตลอดคือ
ครับ
ค่ะ
กันบางเทื่อคันเราอัดฉีดหลายเนาะคันอัดหลายมันสิเกิดความแบบว่า
บ่ได้เด้ แม่น
แบบคือเบลอไปเลยน่ะแหมเบลอแล้วบ่รับ
อืมน้อง
เราก็
จะ
บ่
ขี้คร้าน
รับบ่ได้
รับสมอง
ไปเลย
น้องจะรับบ่ได้
สิบ่รับ
นั่นล่ะก็คือต้องหัด
แฮ่งอายุส่ำนี้เนาะพ่อเนาะ ตะกี้บาดก็คือกันกับน้องนี่เด้ บ่ได้ดอก
บ่รับเด้
กระท่องไปต้องม้วนไปน้ำบ่ซันมันสิกดดันเจ้าของ
บ่รับ เอา
<laughs> ถ้ารับหลายไหมลูกถ้ารับหลายแล้วมันจะรับบ่ได้
เอาแบบนี้ บ่ เข้าใจความรู้สึกของน้องอยู่แบบเอาคิดยามเฮามันนั่นล่ะ
อืมแม่น
ยามเฮามัน
ก็คือหัดท่องเพลงนั่นล่ะท่องลำก็คือหัดท่องเพลงล่ะเอาอยากลงก็ท่องเพลง
แม่นแม่นพ่อ ลักว่าในห้องน้ำคิดมันเอากูลองว่าเบิ่งก่อนนะ
เอาเพลงแรปมาให้กูท่องก็ท่องสิเนาะติ
ท่อนนี้ แต่ได้อยู่นะวันนั้นฟังงัดทั้งงัดได้
ได้ ได้
ได้ก็ไอ้เบียวอยู่มือไอ้เบียวไปฟัง
<laughs> ไม่ไอเบียวมื้อนั้นแล้วหลงเนี่ยซื้อ
ได้ก็ไอ้เบียว
มื้อนั้นลงเนื้อซื่อๆบ่แม่นลงเนื้อซื่ออันคนส่วนขึ้นได้ไหมไอ้ท็อปได้ไหม
เออเนาะ
ๆเออ
ส่วนขึ้นไปท่อนส่วนอีกท่อนนึงเขาก็ไปน้ำเขาเลย
ไปน้ำเขา
เอาเขาบ้าไปก็ต้องไปแล้ว
เอาผ้าเข้าไปก็ต้องไป
อืม
ได้อยู่ได้อยู่พอได้อยู่
ได้อยู่ไปว่า
ได้อันไม่อันนี้พูดถึงว่าแบบผู้ลงคนนี่สิว่าไปบ่เป็นเลย
ได้
อันนี้น้องได้ตอนนี้
อืม
อันนี้น้องยังว่าน้องได้
ขึ้นแล้วลงได้เลยลูก
ครับ
แม่นลงได้ ฮู้จักตั้งคีย์ ฟังบักหลาหึมใส่แค้นก่อน ในใจเจ้าของนี่ รู้จักบ่วะคำว่าฮึม
ตั้งคีย์ในใจตั้ง
ตั้งคีย์ใน
คือ
คีย์
ใจ
สมมติว่าไอ้เคยมีแค้นบ่จี้เจ้าของอ่ะ
โดเรมีฟา
โดเรมีฟาโซลาเนี่ย
เออฮึม
ฮืออยู่แต่ว่าฮือคนละเสียง
ฮือคนละเสียง
ฮือสูงก็แค่นะ
ฮื อคนละเสียง
บ่เป็นหยังเดี๋ยวมันก็ได้เดี๋ยวมันก็ได้ แต่ว่าเรื่องเต้นนี่คือน้องสุดยอดอยู่แล้ว
เฮ็ดอยู่กับพ่อ โอ้ยที่
นั่นบ่ครับ
ก็
หนึ่ง
ที่หนึ่งเลย
ก็ต้องอาศัย มีผู้สอนคือเก่าล่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นอยากคือเฮ็ดแล้วก็คันเฮ็ดเขาก็เฮ็ดเต็มที่นะเฮ็ดก็เฮ็ดให้สุดเฮ็ดเต็มที่
เบิ่งผมเบิ่งผมเบิ่งแต่กี้ผมบ่ค่อยเบิ่งบัดนี้พอเบิ่งคลิปลูกเต้นโอ้
คือนั้นเบิ่งคือเขาเต้นแล้วเหมือนเขามีความสุขกันไหมเขา
ค่ะ
เขาสนุกเขา
ความสุข
เขา
สนุก
ในสิ่งที่
มีพรสวรรค์ทางนี้
คือลักษณะคือมันลักษณะมักในสิ่งที่เจ้าของได้เฮ็ดแล้วมันก็เลยกลายมีความสุขมันเลยมีแต่รอยยิ้มอะนะ
มัก ในสิ่งนี้
ครับยิ้มเสน่ห์มากนะ
อืม
ส่วนมากเขาก็บอกว่าเนี่ยชอบมากชอบมากเวลายิ้มแบบมีเสน่ห์ไม่เสแสร้ง
แม่นครับยิ้มแบบ
แม่น
เยี่ยม
จริงใจ
จริงใจออกไปเลยแ
จริงใจ
แม่นครับ
บบมันจังไดล่ะ มันบริสุทธิ์ไหม
คือไรเดียงสาน่ะยิ้มแบบไรเดียงสา
จ้าในเดียงสาเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้เสแสร้งว่าสิ
สิเป็นคนยิ้มคือยัง
บ่ได้ว่าแต่ไปจิกบ่ต้องไปจิกยิ้มเอามา
เออ
แม่นบ่ต้องแบบ
ไล่เอาเงินจากไป
จังเฮานี่ยิ้มออกไปคนก็ว่าตอแหลเด้เพราะว่าเขาไปฉีดโบท็อกซ์หน้าเข่งมา
เออแม่น หน้าเค้งแบบ ยิ้มจะได้ก็ยิ้มบ่ได้แต่ว่าอันนี้แบบ ยิ้มแบบอันนี้เลยจริงใจ
เฮาบ่ฉีดก็บ่ได้เนาะมันสิเฒ่าไปหน้าเด้บัดนี้
อืม อืมอันนี้ไม่ต้องฉีดยากได้ลูก
แล้วก็มันเป็นวัยของเขา
อันนี้เดิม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 ๆไม่ต้องฉีดยาก
อันนี้ไม่ต้องทำอะไรค่ะเนี่ย
รักษาแต่สิวพอ
หล่ออยู่
อืม
นอนเดึกบ่นอนเดึกนี่ก็มีส่วนอยู่เด้ลูก
แล้ว
อืม
นั่นถามหมอบีนั่น
แม่น
แต่หมอบีก็สิวขึ้น <laughs> นอนเดึก
กับเล่นเกมหลาย
ช่วงนี้เล่นเกมช่วงนี้เล่นเกมช่วงนี้เล่นเกม
เล่นเกม เล่นเกมหลายตากะสิ อันนั้น
เออ
มันสิเบื่อแล้ว
สิเบอร์
แต่ว่าวันที่6นี่คือเขาไปพ่อกันอยู่เนาะ
ครับวันที่6 ครับ
เอาวันที่ 6เอาเพลงหยังเฮาร้องคู่กันดูเฮา
อืม
ในชีวิตผมก็ได้สองเพลงตอนนี้แหละว่า
เอาดูเอาดูเอา
เออแต่ว่าฮอดมันสิได้บ่โดนบันดาลมักสาวเฒ่า
<laughs> เออลองอยู่ได้ล่ะได้อันในคลิป
เออฮอดมื้อนั้นสิได้บ่วันที่ 6ให้ได้เด้อเออ
มักสาวเท่าเดีย
มักสาวเฒ่าแหม
ไอ้นี่ก็เอาก้อนตัวย่านเด้ย่านตีว่าเอื้อยนี่เฒ่าไอ้นี่ก็
เอออันนี้ก็มักสาวเฒ่า
โดนบันดาลได้พบผ่านสาว ก็ว่าสิตะเนาะ บ่ต้องว่าเฒ่าหลาย
อ๋อ
ได้อยู่เห็นเพิ่นร้องได้อยู่
โอเคโอเคเอาน้องบาสปิดคลิปให้นะ
ค่ะพี่น้องคะกับฝากติดตามในเด้อฝากน้องเต้าหยองระเบียบวาทศิลป์นำเด้อพี่น้องน้องตาฮักค่ะพี่น้องคะตานางไก่ๆก็ยังหลงพี่น้อง
บาสบาสอันนั้นเต้าหยองอันนี้เต้าหยองก่อน
ค่ะ
ตาเบล
เต้าเบ
เต้าเบ
ตาเบ
ล
ลเต้าเบลนะครับเด้
ล
อันนี้
อ
เบิ่งอายุคือสิว่าแม่นตาแล้วพี่น้องสิเป็นเฒ่าไปพุ่นละ
มาศูนย์แทน
เอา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 
ค่ะพี่น้องคะกับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องนำค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานระเบียบวาทศิลป์ทีมงานคำผุนรวมมิตรนำเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ครับวันนี้ก็รบกวนพี่เอ๊ะครับครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
น้องเบลน้องบีบีน้องบีบีน้องบีก็มานี่แล้วนางเอกเข้านางเอกเข้า
ค่ะ มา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  นี่สาวสวยพี่น้อง
นางเอกครับนางเอกนางเอกครับ
สวยจน
นี่สวย
ขอบคุณน้องเบ
สาย
สวยแห้ง
ลน้องเบ
ครับ
สวยสวย
ลนะครับน้องบีบีอันนี้เป็นมื้อนี้เป็นแม่ครัวนะครับขอบคุณ
แม่กว่า
น้องต้าหยองนะครับขอบคุณพี่เอ๊ะนะครับที่ให้โอกาสกับลูกหลานคำผุนละเม็ดมาเยี่ยมชมบ้านนะครับมาในลักษณะที่ว่าเป็นพี่เป็นน้องกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับขอบคุณแฟนคลับแฟนหมอลำน้ำครับที่คอยติดตามครับพี่เอฝากอีกหน่อยนะครับ
ครับก็ คือเก่าล่ะพี่น้องก็ฝากในอาชีพของเราเนาะนั่นก็คือศิลปะอีสานบ้านเรานั่นก็คือหมอลำครับฝากหมอลำบ่ว่าจะเป็น รุ่นอันนี้รุ่นพ่อแล้วเนาะแล้วก็ฝากมารุ่นลูก
ครับ
รุ่นลูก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 ที่สืบสานพัฒนาต่อไปแต่ว่าก็พี่น้องก็อย่าคือทุกอย่างล่ะให้พี่น้องเบิ่งด้วยความว่าบันเทิง
ครับฮักกันแพงกันครับพี่น้องครับยังไงก็อยู่น้ำกันไปอีกโดนนะครับพี่น้องฝากลูกๆหลานๆน้ำฝากพ่อน้ำในเด้อเนาะเอามื้อนี้รบกวนสักนิดสักก่อนครับ
ครับ ครับ สวัสดีครั
ครับสวัสดีครั
สวัสดีค่
บ
บ
ะ